ขออภัยนะเมื่อกี้ กดผิดตัวนะฮะกดตัดคลิปเฉยเลย มาใหม่มาใหม่แก้ตัวแก้ตัวเมื่อกี้เราก็ยิงไอ้ตัวนั้นได้นะ แถมเก็บไป2เลย
กดเลยกดขึ้นสองเลย
ก็ ขออภัยนะกดผิดตัว มีคนป่าวะ
โอ้ไม่กดไม่ได้แล้ว
ไม่มี ระแวงเพื่อ นะฮะ ใช้เหยื่อใช้เหยื่อเฮ้ยวิ่งมา ไม่คนนี้เว้ยไม่คนนี้ ไปไป โอ้ โห เบื่อว่ะพวกชอบกระโดด
โอ้โหดูดฟรี
มาให้วิ่งให้วิ่ง
แล้วให้นั่งมองจอคอมเดี๋ยวก็เบื่ออีก
มัน
เขาอยู่ ใช่เอ๊ะ
ลืม
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง โอเคเอาว่ะ
มา
เอ๊ะ
เผือกดีป่าวะเรา
หิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อย
ไม่เผือกแล้ว เอ้าเหี้ยร่วง
เฮีย
เอ้ย ติดดิสัตว์ เราจะพัวพันมัน
อะไรวะเมื่อกี้
ยก3นะไป โอเค
โอ้บอลไป
เฮ้ยเออว่ะของไม่ดับด้วย
ได้การยัง
อ๋อของเด้งมาข้างนอก
ได้การยัง
โอเค
ได้การอะไรบ้าง ได้การอะไรบ้าง
ไอสัตว์เอ้ย ด้วยความหิวนะละโมบละโมบ ละโมบจะนำไปสู่ความตาย
ขึ้นไปช่องนึงขึ้นไปช่องนึง
ลองสองคลิปนี้ติดต่อกันแม่ง
ชั่วโมงนั้น
เฮ้ยเฮียใกล้ตายแล้วกู เฮียลืมตัดต่อคลิป จบ อุ้ย คุณมีเวสขาวด้วย มีฟันว่ะ
เฮ้ยอย่างนี้ต้องเข้าคนหมดเว้ย
ทำไมพี่ให้บ่อยจังวะ จะหมดแล้ว
จะตั้งโล่ยังไงโล่
เหลือ
ไม่ให้ความร่วมมือ นี่มุมนี้
กูหลงเลยนะ
มุมที่ส่วนใหญ่จะใช้กัน
กูหลงเนี่ย
เพื่อจะยิงหัวพวกดักประตู
พี่
เอ้า เว้ย โอ้โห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 โอ้ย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 
หลังกัน
โอ้ยพีเอสยิง อยู่หน้าประตูเลยวะ
ปะ ตัวเนี่ย
เฮ้ย
ตัวนึงจะได้
สักพักกูได้เป็นตุ๊ดแน่
MVP เยอะขึ้นมาหน่อย
โดนเกย์นะไอ้เหี้ย โดนเกย์ตุ๋ยตลอด ไม่ไหวไม่ไหว
จะลากกระถางมาใส่เยี่ยมง
เกย์มันเยอะซะเหลือเกิน
วันนี้คนเยอะดีวะหน้านัดหมด
ยาจริงว่ะกระสุนกูเหลือแค่7 นัดถ้ากูเหลือเยอะกว่านี้กูอัดเครื่องเลย
2007
เดี๋ยวคนให้กูยุ่งบ้างดีกว่ายุ่งดีกว่า
กด
มีซิกเราต้องยุ่ง
พยายามเก็บเอเคอยู่สูตรไม่
ได้ข่าวซิกแรง แต่รู้สึกว่าในคลังเรามี 2-3 บอกมั้ง
เดินลงไปเลยเดินลงไปเลยเดินลงไปเลย เดินลงไปเลยเดินลงไปเลยเดินไปเลย
ตั้งโล่ไหมเพื่อน
เออเดินไปเลย
โอ้โหซิก มึงจะมุงเกียนกันแล้ว
เดิน
เอ้ยเอ้ย โอ้โห
เดี๋ยวเจออีเดนนะ
หน้าหลังพี่
ถ้าเจออีเดนนะ
ไม่ไหวแล้วเราต้องใช้ปืนเกรียน
ไม่ต้องฆ่า มันอ่ะ
มาพอดีเลยมึงเปลี่ยน
รอฆ่าลูกน้องมันอย่างเดียว
มันใช้ไม่ได้จริงๆ
ดาคิตันคืออะไรวะ เฮ้ยเหี้ยพอกูเดินมาไม่เจอ
อะไร ดักคิตันอ๋อกิจกรรมครั้งตอนเปิดเซิร์ฟใหม่ๆมั้ง เก็บไม่ครบ500อัน มั้งนะ
ปับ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 
เก็บได้แค่อันเดียวเอง ขี้เกียจเก็บ อยากยิงอยากยิง
2007กูติดก็น่าจะ 2007
คุณจะรู้สึกไงเมื่อโดนหน้าหลัง
อย่าไปแตะ
โอเค
ปับปับ
ปืนนี้ไม่ได้เกียร์แล้วนะแค่โดนระยะใกล้นี่ก็เหี้ยเลย
ทำหมวกเดี๋ยวนี้เบนหมวกแกง
โดนระยะใกล้มาแบบไร้ประโยชน์ พูดง่ายๆว่าเป็นปืนเคาะนะ
ก็ไม่ได้ท
เขาว่าแรงแต่ก่อนโคตรแรง
ไม่ยอมไปทำหรอก กูไม่ได้ทำไง
ไม่รู้เขาปรับ damage ลดยัง เราจะลองใช้ ใต้ตีนเต็มเลย ใต้ตีนเต็มเลย ไอ้เหี้ย โอ้โห กูทำไมมันล้นได้ขนาดนี้ มาตาสุดท้ายละ เมื่อยนิ้วละ จับมีดเล่นฮอนดีกว่าเรา มา ตาสุดท้ายเราจะทำให้ดี
ตายเหรอ
ผมว่าผมตายไป เวลาผมโดนโปรเทคชาร์จที่ไรนี่เปอร์เซ็นต์น้อยมากที่ผมจะรอด หัวร้วนๆนะ โอ้โห หัวล้วนๆหัวล้วนๆอะ เน้นๆที่หัว รู้สึกว่ามรณะนี่สุดเดือดมาก ไม่ใช่บ้านเสาด้วย ตู้เย็นไม่มีเสาด้วยแล้วนะ คนมันเยอะเลย ไปเว้ย เราไม่ ตั้งแต่เล่นมาเราไม่เคยชาร์จบ้านแดงให้แตกเลย เซิร์ฟนี้นะ เราจะมาทำไปด้วยกัน ไปครับ กูขอละ กูว่าแล้วไม่แตกไอ้เหี้ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ